บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากมาย พ่อแม่ ปู่ย่า ลุงป้าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
หน่วย ครอบครัวมีสุข ครอบครัวมีสองประเภท คือครอบครัวเดี่ยว และครอบครัวขยาย ครอบครัวเดี่ยว ประกอบไปด้วยพ่อ แม่และลูก ครอบครัวขยาย ก็คือครอบครัวขนาดใหญ่ มีทั้งพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา บางครอบครัวก็มีแค่พ่อแม่ลูกหรืออาหรือตาหรือยายนะคะ แล้วบ้านของเด็กๆล่ะคะ เป็นครอบครัวแบบเดี่ยว หรือว่าเป็นครอบครัวแบบขยายคะ เรียนรู้คำศัพท์ Family ครอบครัว Father คุณพ่อ Mother คุณแม่ Sister พี่สาวหรือน้องสาว Brother พี่ชายหรือน้องชาย Son ลูกชาย Daughter ลูกสาว Uncle ลุงหรืออา Aunt ป้าหรือน้า Grandfather คุณปู่หรือคุณตา Grandmother คุณย่าหรือคุณยาย การบ้าน ให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ในบทเรียน และทำใบงานใบที่ 1 ถึง 5 นะคะ ใบงานที่ 1 คำสั่ง ให้นักเรียนตัดภาพคำจากด้านล่าง และติดลงในช่องสี่เหลี่ยม ในแผนผังครอบครัวให้ถูกต้อง และระบายสีให้สวยงามนะคะ ใบงานที่ 2 คำสั่ง ให้นักเรียนเขียนคำตามรอยประ และระบายสีให้สวยงาม คำนั้นก็คือ family แปลว่าครอบครัวค่ะ ใบงานที่ 3 คำสั่ง ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาท ทับภาพที่ไม่ควรทำกับพี่น้อง และระบายสีภาพพฤติกรรมที่ควรทำให้สวยงาม ใบงานที่ 4 คำสั่ง ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ ภาพที่เหมือนกัน และระบายสีให้สวยงาม ใบงานที่ 5 คำสั่ง ให้นักเรียนวาดภาพสมาชิกในครอบครัว ในกรอบสี่เหลี่ยม และระบายสีให้สวยงามค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับหน่วยครอบครัวมีสุข แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ